อ่ะซีนิธส่องดูซีนิธส่องกระจกดูส่องดูหัวตัวเองอะ
ว้าว ดูไฟฟ้าสถิตจากลูกโป่งมันดูดผมซีนิธ
เฮ้ยดูดิดูดิเอากระจกส่องดูแล้วซีนิธเอากระจกส่องดูตัวเองสิลูก
ยกลูกโป่งขึ้นอีกยกลูก
อ่า อ่า เฮ้ยดูดิ ฮะ จะไปจะ ซีนิธดูดูกระจกดิ เร็วๆป้าให้ดูกระจกเร็วๆป้าให้ดูกระจกเร็วๆส่องกระจกดูหน้าตัวเองดิเร็ว อืมทำไมผมชี้อ่ะ ดูดินี่ มามาเอาให้ดูนี่นี่ดูดินี่
ไม่ได้ไม่ได้ใช้โดบใช่ไหม
นี่ดูเห็นไหม อ่าดูดิเห็นไหมซีนิธเห็นไหมลูก
<laughs>
อ๋ออยู่ทุกครับกราบกราบกราบ
จับลูกโป่งเหรอ
อากาศอุ้ยอุ้ย อุ้ย
มันดูดผมซีนิธ
ผมเนี่ยดินี่
มันมันดูดผมซีนิธ
รวมพลัง <laughs> รวมพลัง ดูดพลังจากซีนิธออกมาซีนิธดู ซีนิธลูกดูดิ